สวัสดีครับทุกคนครับ สืบเนื่องจากกรณีดราม่านะครับ อาจารย์ลูกศิษย์นะครับ สตาฟภาควิชาศัลยกรรมนะครับ กับ Resident แพทย์ประจำบ้านภาควิชาศัลยกรรมของคณะแพทยศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับ มีปัญหาดราม่ากันนะเรื่องของความใช้ความรุนแรง แล้วก็มีการพ่วงกับเรื่องดราม่ากับคนไข้นะครับ ที่พยายามจะ ชวนให้คนไข้เนี่ยต้องถึงขนาดที่ขายที่นาจำนองที่เนี่ยมาผ่าตัดราคาแพงด้วยหุ่นยนต์นะครับ ก็เป็นเรื่องดราม่าไปเมื่อประมาณกลางเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกว่าต้องชื่นชมก่อนเลยนะครับ ว่าทางธรรมศาสตร์นะครับคณะแพทยศาสตร์ธรรมศาสตร์เนี่ยทำงานได้เร็วมากนะครับ สืบสวนสอบสวนของเรื่องราวใช้เวลาประมาณแค่ 2 สัปดาห์ ถือว่าเร็วมากๆนะครับกับคดีประมาณนี้ ต้องเนื่องจากว่าธรรมศาสตร์เองเนี่ยนะครับเป็น มหาวิทยาลัยที่ เน้นเรื่องกฎหมายนิติศาสตร์รัฐศาสตร์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำงานได้สมกับเป็นมหาลัยที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายจริงๆนะครับ เบื้องต้นเอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับ ทางเป็นการแถลงของทางคณะแพทยศาสตร์นะครับ ออกมาแถลงว่า จาก กรณีดราม่าเนี่ยนะครับที่มีการพูดในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนานาเนี่ยทางคณะแพทย์ได้สืบสวนแล้วนะครับ โดยการสืบสวนเนี่ยไม่ใช่เป็นการแค่สืบสวนธรรมดานะครับเป็นการลงรายละเอียดสืบข้อมูลครับเหมือนสืบคดีเลยนะครับ เรื่องของการ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกพยานนะครับ ญาติผู้ป่วย หรือผู้เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ประจำบ้านพยาบาลผู้เกี่ยวข้องเนี่ยมาสืบสวนพยานนะครับ ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ดูลงไปถึงสถิติการผ่าตัดนะครับเวชระเบียนทุกอย่างนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับคนไข้ที่มีปัญหาร้องเรียนนะครับ ก็ปรากฏว่า สำนวนทุกอย่างเนี่ยมีมูลนะครับ มีมูลคือหมายความว่ามีแนวโน้มข้อกล่าวหาที่มีการร้องเรียนมาทางคณะแพทย์ แล้วก็ร้องเรียนไปทางที่ราชวิทยาลัยศัลยแพทย์แห่งประเทศไทยเนี่ยที่ร้องเรียนไปเนี่ยมีมูลข้อเท็จจริงนะครับ จึงนะครับทางคณะแพทย์เลยส่งเรื่องทั้งหมดนะครับ ต่อไปยังที่มหาวิทยาลัยนะครับ เนื่องจากคณะแพทย์เนี่ยเป็นหนึ่งในคณะของ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นมีปัญหาเนี่ยคณะแพทย์ก็เป็นการรวบรวมข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ส่งไปยังมหาวิทยาลัยทีหนึ่งนะครับ ก็ต้องชื่นชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการทำงานของคณะแพทย์นะครับ ที่ไม่นิ่งนอนใจนะครับ คณะแพทย์ออกมาแถลงว่าคณะแพทย์เนี่ย ให้การเคารพซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็เน้นเรื่องการมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับ แล้วก็ไม่ยอมรับเรื่องความรุนแรงนะครับต้องบอกว่าในกรณีนี้เนี่ย มีความรุนแรงมาเกี่ยวข้องนะครับ จากคำกล่าวหาว่ามีการ ดึงคอเสื้อดึงผลักกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าหลังจากส่งเรื่องไปที่ทางมหาวิทยาลัยแล้วนะครับมหาวิทยาลัยดูหลักฐานที่มีการเตรียมไปจากคณะแพทย์แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางคณะแพทย์นะตลอดจนมหาวิทยาลัยมีนโยบายที่ดี เป็นการสร้างความมั่นใจนะครับให้กับผู้ใต้บังคับบัญชานะครับโดยเฉพาะแพทย์ประจำบ้านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้ใช้บริการนะครับคนไข้นะครับที่จะเข้ามารักษาเป็นการเรียกความเชื่อมั่นนะครับก็จะเป็นยังไงต่อไปต้องติดตามนะครับจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับถ้าคลิปนี้ประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับอย่าลืมรับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคน ป่วยครับ